บ้านนี้มีฮัก ปลูกผักกินเองนะครับผม ผักสวนครัว ปลูกผักข้างบ้าน ข้างบ้านแบบนี้เลยนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าเราดูแลกันอย่างไร รดน้ำอย่างไร ใส่ปุ๋ยอย่างไร ผักถึงได้สวยได้งามขนาดนี้ ติดตามได้เลยครับผม ผักสลัดอินทรีย์ สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันสดใสนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะครับผม ประมาณช่วง 3-4 ทุ่มนะครับผม ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ พามาชมผักสวยๆ นะครับผม ปลูกผักข้างบ้าน ข้างบ้านแบบไหน แบบนี้นะครับ ข้างหน้าต่างแบบนี้นะครับผม ผักที่เราปลูกก็จะมีกรีนโอ๊กนะครับ นี่ก็จะเป็นกรีนโอ๊กนะครับ ชุดนี้ครับผม กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก แล้วก็กรีนคอสนะครับผม สามอย่างสามชนิดนะครับผม ส่วนระบบน้ำเราจะทำเป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราทำงานประจำนะครับ มีงานประจำ บางวันก็ได้เลิกค่ำนะครับผม ก็เลยตอนเที่ยงในช่วงร้อนๆ นะครับ เพราะตอนนี้เป็นฤดูร้อนเต็มๆ เลยนะครับผม เดือนมีนาคม แต่ว่าเราปลูกผักสลัดได้นะครับ เพราะว่าเรามีนี่เลยครับผม ระบบน้ำอัตโนมัตินะครับผม หัวสปริงเกอร์นะครับผม มินิสปริงเกอร์ รดน้ำออกเป็นฝอยเลยนะครับผม เพื่อจะทำให้ผักของเราไม่ขมนะครับ สาเหตุหลักๆ ที่ผักขมก็คือผักสลัดขมนะครับ มันจะมียางนะครับผม ยางขาวๆ ออกมาครับ น้ำขาวๆ นะครับผม เวลาเราเด็ดใบนะครับ จะสังเกตได้ง่ายๆ นะครับ ถ้าเด็ดแล้วไม่มีใบ ไม่มียางขาวๆ ออกมานะครับ แสดงว่าผักเราไม่ค่อยขมนะครับผม หรือไม่ขม แต่ถ้ามียางขาวๆ ออกมาเยอะนะครับ เป็นยางผักก็คือความขมทั้งนั้นเลยครับผม สาเหตุหนึ่งหลักๆ ก็คือเป็นการขาดน้ำนะครับ หรือต้นผักเราแห้งแล้งเกินไปนะครับผม เพราะมีอากาศร้อน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการนี่ครับ ทำสเปรย์นะครับผม สเปรย์รดน้ำนะครับ ผมจะรดน้ำอยู่ตั้งเวลาไว้ที่ 10 โมงเช้า ตอนเที่ยง บ่าย 2 แล้วก็บ่าย 4 โมงนะครับผม เพราะบางวันเลิกค่ำอาจจะไม่มีเวลามารดผักนะครับผม นี่ครับผม เมื่อเราได้รับสปริงเกอร์นะครับผม เห็นไหมครับ ผักเราก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ ดูใกล้ๆ นะครับผม เป็นผักอินทรีย์ปลอดภัย 100% นะครับ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆ ทั้งสิ้น บำรุงด้วยการหมักดินที่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับผมหลักๆที่ผมใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว น้ำ ฮอร์โมนไข่นี่ครับผม สลับฉีดพ่นกันไปนะครับผมใช้บัวเล็กๆนะครับราดไปแล้วก็เคล็ดลับก็คือหลังจากที่เราราดเสร็จนะครับ เราต้องทำการ รดน้ำทันทีนะครับ นี่ผักเราจะได้สวยงามน่าทานแบบนี้ กรอบแน่นอนครับผม กรอบ 100% เพราะว่า เวลาถอนหญ้ามือไปโดนใบนี้ก็ เสียง ใบเขาหักนะครับ กรอบๆเลยนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักพื้นบ้านทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นผักบุ้งจีน ผักบุ้งแก้วผักคะน้าผักคะน้านี่กินเกือบหมดแล้วนะครับ ผักหอมแล้วก็ผักสะแงะหรือผักชีไร่นะครับผม ผักหอมแย้นะครับ นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นผักคะน้านะครับผม Green Oak ฝั่งนี้ Green Oak Red Oak Green Cos นะครับผม Green Oak นี่เขาจะโตไวกว่า Green Cos นะครับเฮ้ยจะโตไวกว่า Red Oak นะครับผม ห่างกันประมาณ 3-4 วันนะครับผมการเจริญเติบโตของเขา จะโตกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับผม แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือ Green Cos เป็นผักที่น่าทานอีกชนิดหนึ่งครับผมลูกสาวชอบมากครับไว้ห่อกินเมี่ยงปลานะครับผม เป็น ผักที่น่าทาน อยากให้หลายๆท่านปลูกลองดูนะครับผมผักสลัดนะครับผมเป็นผัก ที่เราทานได้นะครับเด็กๆก็ชอบนะครับผม ทำได้หลากหลายเมนูกินกับน้ำพริกทำผักสลัด หรือจะทำกินกับเมี่ยงปลานี่ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนั้นเป็นถนนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านหน้าต่างผมเลยนะครับผม แปลงนี้ก็จะปลูก คะน้า Red Oak Green Oak นะครับอันนั้นก็จะเป็น Green Cos Red Oak Green Oak ฝั่งนู้นก็จะเป็น Red Oak Green Cos แล้วก็ Green Oak นะครับสลับกันไว้ทุกแปลงนะครับผม นี่มาดูแปลงผักพื้นบ้านของผมครับ อันนี้ก็คือผักชีไร่นะครับผมหรือผักสะแงะ ที่ใช้ใส่แกงหน่อไม้หมกหน่อไม้ หรือกินกับตำถั่วฝักยาวนะครับอร่อยมากครับตอนนี้สวยงามมาก นี่คือผักสะแงะนะครับผมผักสะแงะผักชีไร่ หรือ อีกอย่างหนึ่งเขาเรียก ผักหอมแย้นะครับผม นี่หอมแย้ผักชีไร่ส่วนนั้นก็จะเป็นผักชีจีนนะครับต้นหอมนะครับผม ผักข้างบ้านนะครับผมปลูกผักข้างบ้านฝั่งนู้นก็จะเป็นผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งจีนนะครับ ไว้ใส่ต้มมาม่าใส่ซุกี้นะครับหรือกินกับน้ำพริกทั่วไปนะครับส่วนผักชนิดนี้ แม่บ้าน request มาเลยครับผม ชอบมากผักสะเงะ หวานกรอบมากเลยครับกินกับส้มตำ กินกับ ตำถั่ว เข้ากันมากเขาบอกผมก็เพิ่งเคยกินเนี่ยครับ นี่จะเป็นต้นหอมนะครับผมต้นหอม ส่วนใบหอมก็จะปลูกใส่กระถางข้างล่างข้างหน้าบ้านนะครับ มี พืชผักสวนครัวบ้านนี้มีฮัก ปลูกผักกินเองนะครับผม ข้างบ้านยังไงข้างหน้าต่างเลยครับผมห่างกันฟุตบาทแล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นคะน้านะครับคะน้าน่าจะพร้อมทานเสาร์ที่นี้น่าจะได้ตัดนะครับเตรียมแปลงแล้วก็ปลูก เมื่อคืนฝนตกนะครับแต่ต้นผักเรายังแข็งแรงเพราะว่า เราใช้นี่ครับผมพลาสติก คลุม พลาสติกคลุมป้องกันแสงสว่างป้องกันน้ำฝนนะครับผมได้เป็นอย่างดีเลยครับป้องกัน UV ครับไม่มีเปื่อยไม่มีขาดครับผม ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม มีแนะนำครับ บ้านนี้มีฮักปลูกผักกินเอง ลองปลูกดูนะครับผักปลอดภัย การที่เราปลูกผักข้างบ้านแบบนี้นะครับทำให้เด็กๆเขาเห็นนะครับผมเขาก็จะ อยากทำกับเรานะครับก็อยากปลูกอยากตอนแยกผักตอนปลูกผักตอนเก็บผักอย่างนี้เด็กๆเขาก็อยากทำด้วยนะครับ ช่วยรดน้ำผักอย่างนี้นะครับผม นี่ green oak นะครับผม สวยๆนะครับ นี่ก็จะเป็น red oak นะครับผม red oak นี้ อาจจะยังไม่เจริญเติบโตเท่า green นะครับ green เขาจะไปไกลก่อนแล้วนะครับผม ผักสลัดสวยๆงามๆนะครับผม บ้านนี้มีฮักปลูกผักกินเองผักปลอดภัย 100% นะครับ หลายๆคนก็ถามว่าทำไมไม่ใส่ปุ๋ยแล้วทำไม ผักสวยขนาดนี้ ขั้นตอนนะครับผมหลักๆก็อยู่ที่ การเตรียมดินนะครับอันดับแรก ถ้าเราเตรียมดินดีนะครับสารอาหารครบถ้วนนะครับจะทำให้ พืชผักของเราเจริญเติบโตงอกงามแบบนี้นะครับผม การเตรียมดินแล้วก็ หมักดินให้ได้นะครับถ้าดินร้อนอยู่เราปลูกผักผักเราจะ เน่านะครับผักเราจะ รับธาตุสารอาหารแบบยังไม่ย่อยสลายมันจะเค็มมันจะเปื่อยนะครับผมอันนี้คือย่อยดินที่ หมักเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือดินเย็นเรียบร้อยครับผม จากนั้นเราก็นำ ฟางนะครับ ฟางมาคลุมบริเวณผิวหน้าดินเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะครับหน้าร้อน เราต้องทำการ คลุมหน้าดินไว้นะครับผม จากนั้น เราก็ปลูกผักสลัดลงไป ผักสลัดก็คือเพาะอยู่ที่ ประมาณ 7-10 วันนะครับหลังจากที่เพาะเราก็ย้าย ใส่ถาดหลุมประมาณ 7-10 วันนะครับผม7 วัน จากนั้นก็ย้ายปลูกลงแปลงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ อีก 1 เดือนก็คือรวมก็คือ 45 วันพร้อมทานนะครับผมผักสลัดของเรา ผมเริ่มปลูกวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับผมหลังจากวาเลนไทน์นะครับ เริ่มเพาะนะครับผมผักสลัดชุดนี้ เพาะเสร็จก็เริ่มปลูก ในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับ ปลูกต้นเดือนมีนาคมแล้วก็ได้ ช่วงนี้พอดีเลยครับผมจะครบสิ้นเดือนนี้ก็คือพร้อมทานนะครับผม ผักสลัดอินทรีย์ปลอดภัย 100% นะครับผม นี่ผักสลัดนะครับ มาดูต้นคะน้าเราก็ อวบๆทั้งนั้นเลยครับต้นคะน้าของเรา ปลอดภัย 100% นะครับผม ผักทุกชิ้นที่เราปลูกไม่มีฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับที่สำคัญครับ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ฉีดยาฆ่าแมลง ผักสวนครัวนะครับ บ้านนี้มีฮักปลูกผักกินเอง อันนี้ก็จะเป็น Green Cos นะครับผม Green Cos ระบบน้ำเราจะลดโดยระบบอัตโนมัตินะครับ ตั้งเวลาไว้ที่ 10 โมงเที่ยงบ่าย 2 แล้วก็บ่าย 4 โมงนะครับผม รดน้ำเอง โดย ไม่ต้องมีคนมาลดนะครับผม ผักสลัดอินทรีย์สวยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมบ้านนี้มีฮักปลูกผักกินเอง ผักสวนครัวปลูกผักข้างบ้านนะครับผม ผักสลัดสวยๆรอติดตามนะครับอาทิตย์นี้ไม่เกินอาทิตย์หน้าน่าจะได้ตัด ไปรับประทานแล้ว บ้านนี้มีฮักปลูกผักกินเองครับผม